สวัสดีจ้าพี่น้อง FC ไฝทองแฟนเพจทุกท่านค่ะมื้อนี้ยายไฝสิมาพาพี่น้องมาอ่อมดอกแคนะคะ ดอกแคจะไปเก็บ มา ลวกกับป่นกับหยังนี่ล่ะค่ะแต่มื้อนี้ยายไฝสิเฮ็ดเมนูอ่อมเนาะค่ะเนาะเก็บมาแล้วเราก็มาเอาเกสรมันออกซะก่อนนะคะ เกสรออกก่อนแล้วก็เอามาล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็เอาไปต้มนะคะพี่น้องเพราะว่าเขามีรสชาติขมต้องต้มก่อนคือแกงผักขี้เหล็กนี่ค่ะ
นะครับพี่น้องต้มคือผักขี้เหล็กค่ะต้มน้ำนึงก็ได้สองน้ำก็ได้แล้วก็เฮาก็ปั้นน้ำขมมันออกเนาะค่ะแกงใส่น้ำยานางค่ะพี่น้องจะสุกแล้วค่ะพี่น้องนี่สุกแล้วเนาะค่ะยุบลงแล้ว หลังจากที่เฮาต้มจนสุกจนเปื่อยแล้วเฮาก็เอาไปล้างออกซะก่อนค่ะพี่น้องล้างความขมของเขาออกนะคะผู้ใดแบบมักแบบจืดๆก็ต้มสองน้ำแต่ว่ายายไฝนี่มักแบบบ่จืดนะคะแกงผักขี้เหล็กก็ซ่างแกงดอกแคก็ซ่าง คันมันจืดหลายมันก็บ่มีรสชาติของดอกแคบ่มีรสชาติของผักขี้เหล็กเนาะค่ะพี่น้องยายไฝต้มน้ำเดียวนะคะเครื่องที่สิแกงใส่ค่ะพี่น้องมีบักแข้งบักเขือพวงบักแข้ง ต้นหอมนะคะ ผักชะอมหรือผักขานะคะแล้วก็ขาดไม่ได้เลยคือแมงจิซอน มีไข่มดแดงก็ใส่ไข่มดแดงมีแม่เป้งก็ใส่แม่เป้งแต่ว่ามื้อนี้ยายไฝใส่แมงจิซอนแล้วก็ล้างแล้วเนาะค่ะพี่น้องปั้นน้ำออกแล้วก็สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะ อันนี้คือหม้อน้ำยานางนะคะน้ำยานางใส่พอดีพอดีนะคะ อันนี้ยายไฝก็จะใส่หอมลงไป อันนี้เป็นหอมแขกนะคะพี่น้องหอมแดงก็ได้หอมแขกก็ได้ค่ะ แต่อันนี้คือหอมแขกหัวเล็กๆนะคะหัวไม่ใหญ่มาก นะคะแล้วก็พริกแดงตำพอบวบๆนะคะ ตำพอบวบๆค่ะพี่น้องนี่ โอ้ยมีมือเดียวค่ะทั้งถือโทรศัพท์ทั้งเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> นะคะรอให้เดือดแล้วก็เอาดอกแคลงนะคะอันนี้ก็คือดอกแคที่ปั้นออกแล้วนะคะได้4ก้อนพอดีเอาใส่ลงไปเลยค่ะนาน ใส่ลงไปเลยนะคะ บักแข้งนะคะต้องใส่ตั้งแต่พร้อมกันกับดอกแคเลยนะคะ แมงจีซอน นะคะ แมงจีซอน ขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่ต้นหอมใส่ผักชะอมนะคะพี่น้องเดี๋ยวรอสักครู่นะคะสุกแล้วนะคะ บัดนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายคือผักหอม ผักขานะคะขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะเนี่ย ต้นหอมต้นเฮานี่แหละค่ะแล้วก็ผักชะอมเนาะค่ะ นี่คือขั้นตอนสุดท้าย พี่น้องเอ้ยทั้งมือจับโทรศัพท์กันมันสั่นก็จะว่ากันเด้อค่ะ นะคะคุณน่ะ มีแม่เป่งก็ใส่แม่เป่งเด้อพี่น้องเด้อแต่อันนี้ยายไฝใส่แมงจีซอนเนาะค่ะใส่ปลาหมึกแห้งก็แซ่บค่ะพี่น้องมาเด้อบัดนี้มากินนำกันเด้อ